ตะเว็นขึ้นแล้วครับ มายามมุ้งดักกุ้งครับมื้อนี้ เมื่อคืนใส่ไว้ครับ เหยื่อหัวอาหาร หัวอาหารปลาดุกใหญ่ครับ ลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด นี่ครับ ใส่ในหนองนี่แหละครับ โอ้ มื้อนี้ผู้เฒ่าเพิ่นมาปั่นข้าวกับเจ้าไฮ่เจ้านาแหละครับ <coughs> ใส่ไปในหนองนี่แหละครับ เช้าๆ อากาศเย็นๆ ครับบ้านเฮา ตะเว็นกำลังขึ้นครับ เบิ่งติดตามผลงานไปนำกันครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่